สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Micro Precision หนึ่งในแบรนด์ชั้นนำของเยอรมัน ที่ถูกสร้างมาจากความตั้งใจของคุณโทมัสฮอฟแมนเจ้าของแบรนด์ ที่ว่าลำโพงของเขาจะถูกผลิตด้วยหัวใจของคนที่รักในเสียงเพลง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าทั้ง 4 ซีรีส์ของเขาเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นกับลำโพงแยกชิ้น 2 ทางกับ Micro Precision Series 3 ตัวนี้ค่ะ กับดอกลำโพงเสียงกลางทุ้ม 3.16 MK2 ขนาด 6.5 นิ้วค่ะ กรวยลำโพงอลูมิเนียมรีดบาง dust cap ทรงเว้าวัสดุเดียวกัน ขอบ surround เป็นยาง โครงลำโพงโลหะปั๊มขึ้นรูป Voice Coil อลูมิเนียมขนาด 1 นิ้ว ดอกลำโพงเสียงแหลม 3.28 MK2 Soft Dome ขนาด 28 มิลลิเมตร แม่เหล็กนีโอไดเนียม Voice Coil อลูมิเนียม ความไว 90 dB Passive Crossover แบบ 2 ทาง ใช้อุปกรณ์ภายในของ Mundorf และ capacitor ตัดความถี่เสียงของ Audion Micro Precision Series 3 ที่ใช้วัสดุของการผลิต ผสมผสานกับการออกแบบวงจร Passive Crossover ผลของเสียงก็คือเด่นด้าน dynamic ในย่านทุ้ม และมี contrast ที่ละเอียดอ่อนในย่านกลางแล้วก็แหลมค่ะ เป็นลำโพงที่ฟังเอาความไพเราะของเสียงที่ผ่อนคลาย หรือจะเน้น dynamic ที่สนุกสนาน เรียกได้ว่าสามารถฟังได้ครบรูปแบบก็ว่าได้ค่ะ ตี้อยากจะแนะนำคุณผู้ชมให้ไปลองฟัง โดยเลือกใช้ power amp ที่เหมาะสมกับการติดตั้งที่พิถีพิถัน เพื่อให้ได้เสียงที่มี dynamic แล้วก็มีคุณภาพเสียงที่ดีค่ะ แล้วเราไปดูกันกับอีกหนึ่งซีรีส์ของ Micro Precision ค่ะ ถัดไปกับ Micro Precision Series 5 กับลำโพงแยกชิ้น 2 ทาง ดอกลำโพงเสียงกลางทุ้ม 5.16 MK2 ค่ะ กรวยลำโพงผลิตด้วย glass fiber เนื้อละเอียด เคลือบผิวที่ด้านบน Dust Cap ผลิตด้วยกระดาษ ขอบ surround ยางที่มีความนุ่ม โครงลำโพงโลหะ ผสมหล่อขึ้นรูป ตอบสนองความถี่ต่ำได้ 49 เฮิรตซ์ รับกำลังขับ 70 วัตต์ Voice Coil ขนาด 25 มิลลิเมตร ดอกลำโพงเสียงแหลม 5.28 MK2 Silk Dome โครงสร้างอลูมิเนียมกลึง ความต้านทาน 3.2 โอห์ม ความไว 90 dB Passive Crossover แผ่นวงจรชนิด Glass Epoxy ทองแดงที่มีความหนา ขดลวดทองแดงและ capacitor ใช้คุณภาพดี ความลาดชัน 6 dB ใช้วงจร Phase EQ ในการตัดความถี่เสียงทุ้ม เสียงแหลม ซึ่งปรับได้ 3 ระดับค่ะ Micro Precision Series 5 ลำโพงสำหรับนักฟังที่ชื่นชอบในการฟังรายละเอียดเสียง และการฟังแบบ Audiophile วัสดุทุกชิ้นถูกคัดสรรมาอย่างดี เพื่อตอบสนองความถี่ที่เหมาะสม ลำโพงที่ดีนั้นจะสามารถแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดได้ ก็ต่อเมื่อใช้ร่วมกับอุปกรณ์หลักและอุปกรณ์เสริมที่ดี พร้อมกับงานติดตั้งที่พิถีพิถัน เพื่อที่จะถ่ายทอดเสียงที่ดีที่สุดให้ได้ตามที่ผู้ผลิตตั้งใจออกแบบค่ะ และเดี๋ยวเราไปดู Micro Precision Series ถัดไปกันค่ะ Micro Precision Series 7 กับลำโพงแยกชิ้น 2 ทาง ประกอบไปด้วย ดอกลำโพงเสียงกลางทุ้ม 7.16 MK2 ขนาด 6.5 นิ้วค่ะ กรวยลำโพงผลิตด้วยเส้นใยธรรมชาติจากต้นคลาม บีบอัดขึ้นรูปเป็นสีฟ้าธรรมชาติ มีน้ำหนักเบา ตอบสนองความถี่ได้กว้าง Dust Cap ทรงนูน ขอบ surround ยางดิบจากธรรมชาติที่มีความนุ่มนวลมาก โครงลำโพงแมกนีเซียมขึ้นรูปที่แข็งแรงและไม่ก้อง Voice Coil ชนิด NOx ที่มีขนาด 25 มิลลิเมตร ดอกลำโพงเสียงแหลมรุ่น 7.28 MK3 มีขนาด 28 มิลลิเมตร Soft Dome ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ ผ่านการเคลือบด้วยเทคโนโลยีล่าสุด ออกแบบมาเป็นรุ่นที่ 3 ใช้เวลากว่า 10 ปีในการพัฒนา โครงลำโพงอลูมิเนียมกลึงขึ้นรูป ฝาครอบลำโพงแบบรังผึ้งที่ช่วยให้เสียงกระจายได้ดี ความไว 90 dB รับกำลังขับ 100 วัตต์ Passive Crossover ชนิด 2 ทาง ที่รองรับการต่อใช้งานแบบ Bi-Wire การเลื่อนจุดคัดความถี่ และความไวของดอกลำโพงเสียงแหลม ภายในใช้อุปกรณ์คุณภาพสูง ขดลวดทองแดงแกนอากาศ capacitor ของมุนดอฟ ลำโพง Micro Precision Series 7 รูปลักษณ์ภายนอกถูกออกแบบให้สวยงาม ในรูปแบบที่เรียบง่ายสไตล์ย้อนยุค แต่วัสดุที่เลือกใช้นั้นพิเศษจริงๆค่ะ เพราะผ่านการพัฒนาปรับปรุงจนได้รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เสียงไปถึงขีดสุด ลำโพงนี้จึงถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างเที่ยงตรง ถ่ายทอดทุกอารมณ์ของความเป็นดนตรีออกมาได้อย่างถึงแก่น หากคุณผู้ชมเป็นนักฟังเพลงที่ชื่นชอบในการฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นแบบ audiophile หรือว่าแบบเรียบง่าย ก็และถ้าเป็นผู้ที่สรรหาอุปกรณ์ใหม่ๆ หรือว่าลำโพงที่สามารถถ่ายทอดรายละเอียดเสียงได้ดีแล้วก็ไพเราะที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมมาลองฟังลำโพงคู่นี้กันค่ะ แล้วถัดไปเดี๋ยวเราไปดูรุ่นที่เป็น top model ของแบรนด์นี้กันเลยค่ะ และสำหรับซีรีส์สุดท้ายที่เป็น Top of the Line ของแบรนด์นี้นะคะ กับ Micro Precision Z Studio แยกชิ้น 3 ทาง ที่มิสเตอร์โทมัส ฮอฟแมนได้ทุ่มเท และตั้งใจผลิตขึ้นมาเพื่อคนที่รักเสียงอย่างแท้จริงนะคะ ได้เปิดประสบการณ์ในการฟังสู่จินตนาการ ฟังเสียงที่สมจริงแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย เป็นงาน homemade ประกอบด้วยเสียง mid bass ขนาด 7 นิ้ว กรวยลำโพง mid bass ผลิตด้วยส่วนผสมของเปลือกหอยและสารอินทรีย์ต่างๆ อันเป็นสูตรเฉพาะ อัดและอบขึ้นรูป ปิดทับด้วยอลูมิเนียมบริสุทธิ์รีดบาง และผสานด้วยกาวที่สกัดจากยางต้นสน อันเป็นวัสดุธรรมชาติที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ มีการจับเข้าคู่ด้วยการชั่งน้ำหนักให้เท่ากัน เพื่อให้เสียงลำโพงทั้งสองข้าง มีประสิทธิภาพเหมือนกันมากที่สุด เสียงกลางขนาด 4 นิ้ว ใช้วัสดุและคุณสมบัติเดียวกับ mid bass ขนาด 7 นิ้ว โครงสร้างมีขนาดเล็ก เบาและบาง ดอกลำโพงมีความแข็งแกร่ง ให้เสียงที่มีรายละเอียดอย่างเที่ยงตรง คุณผู้ชมสามารถติดตั้งบริเวณเสา A ได้อย่างลงตัว และ tweeter silk dome ที่มีขนาด 28 มิลลิเมตร โครงสร้างอลูมิเนียมแท้กลึงรูป ใช้แม่เหล็กคุณภาพสูง ถ่ายทอดรายละเอียดของทุกตัวโน้ตได้อย่างระยิบระยับ สดใส มีประกาย ให้ความเป็นธรรมชาติสูงสุด ลำโพงทุกชุดถูกจับเข้าคู่ลำโพงซ้ายและขวา คัดค่าเท่ากัน เลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงเพื่อคุณภาพเสียงที่ดี ด้วยงานฝีมืออันประณีตจากประเทศเยอรมัน ค่ะและนี่ก็คือลำโพง Micro Precision ทั้ง 4 ซีรีส์ที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ค่ะ โสตศิลป์ล้ำค่า งานประกอบมืออันปราณีตจากเยอรมัน สู่จิตวิญญาณของการฟังเพลงอย่างแท้จริง